หลัง airdrop ตัวหนึ่ง
หลังไอ้ดอกตัวหนึ่งกระโดดกระโดด
ซ้ายตัวหนึ่ง
ในบ้านไอ้
ยิงยิงอยู่ ไประเบิดมา
รอ
คนหรือบอทอะ
คน
คน
หน้าเบียร์
บอท
I need a grip.
อ๋อแอดไป
ขวามีตัว
พี่จะรับไหมครับไม่ได้รับนะ
นี่เหรอบ้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่บ้านถัดไปบ้านถัดไป บ้านหลังขาวอะ เสียงรูปร่างขาว น้อง
อีกตัวหนึ่งค่ะ
เฮ้ย อีกสองตัวเลยเอ้ยบ้านนี้มีตัวเดียว
เออ
รอกำลังไป
แกแป๊บนึงความเลือดอยู่ ขึ้นเอาบ้านนี้ก่อนได้นะ
มันอยู่ชั้นล่าง
นี่อยู่แล้วเดี๋ยวเบียร์ตัวล่างให้
ไม่ใช่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่เอาพี่เอาตีนู้นเลย เอาตัวล่างให้ หมด
โอ้ยลิกุ
แมวมันป่วนว่ะ
ฆ่าแมว
เรียบร้อย
เฮ้ย
ทำไมคำนี้พูดชัดจังวะ
ไม่อยากบอกคุณบ่อยคุณบ่อย
ไอแฟสแกนแฟกอะ
ฮะ
แฟสแกนแฟก
เฟซแคนเฟกไง I know
<laughs>
Why you fake face can
เออ แปลงแปลง
I don't your favorite player.
เฮ้ย เออ need is support
Here in face
Need is support Indo.
no in face can in face can
No RQ RQ RQ.
เออ
โคตรปลอมเลยเพื่อน
<laughs>
อ๋อ
I like RQ I like Fascan I like forward แปดแปด
เออ
พี่ว่ามันอยู่เป็นปะ
อยู่เป็น
เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
FT อ่ะ FT อ่ะ
คือแบบว่าแบบ
some team some team
โคตร เหลี่ยมอ่ะ
อ๋อชอบอยู่สามทีม
some team
อืม
พี่ว่าปลอมปะ
สุดยอด
ทำคอนเทนต์อยู่ซี่ทั้งเกมค่ะโอเคครับจัดไปงั้นนะ พกโลศูนย์อยู่ คือระยะไกลไม่ยิงเลยใช่ปะ
M4 ครับ
I got supplies.
เออเก็บ ฮัลโหล พร้อมแล้วพร้อมยังพี่
ไป
Let's
เมื่อเช้าอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหน
เบอร์สองอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไทยครับ
อย่าอยู่ที่ไหน
ฮะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไทยไงครับ
เฮ้ยอะไร ที่ไหน
ที่ไหน
เอ้ย
ที่ไหนคืออะไรอะครับ
โอเคครับ
<laughs>
เออ หัวจะปวดเลย หัวจะปวด
ขึ้นรถครับ
มาแล้วครับ
หัวจะ
เออเออมันยัง you know power ไปเป็น ABC ครับ
หึ
อะไรนะ
วะ
power ไปเป็น ABC BR BR BR
แปดไป
ฮะ
you know BR BR
อ่ะ
BR
BR yeah
BR อะไรอะ
ปูบีอาใคร
BR power ไปเป็น ABC
อะไร you like
เออ my friend
เพื่อนเขา
ผม ผมหัวจะปวด
เพื่อนเขาชื่อพาวแปดแปด ABC เหรอ
อืมน่าจะใช่
power ไปเป็น
เออ
gaming
คนโคตรเยอะ power
ทำตัวขวาหน่อย
ลูก นี่
ไปไป
บอท บอท บอท
Let's go
ยิงบอล
บอท
มันยิงซะด้วยนะ
บอท drop shot เดี๋ยวนี้บอทไม่โคตร drop shot เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ใจเย็น
โคชาติเรียบร้อยอ่ะ
พูดชัดอยู่คำเดียว
เรียบร้อย
โหวง
ให้เล่นไปเล่นมาจะครบ2
อะ
ชั่วโมงแล้วพี่เต้
อายุเท่าไหร่แล้วครับเออแป๊บเดียว2 ชั่วโมง อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เอาสัก3 ชั่วโมงวันนี้
ฮัลโหล
เฮ้ย
เบอร์สี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ฮะโอ้
พูดไทยเฮ้
ฮะโอ้
ฮะวันอายุ
เข้ามาเป็นพัก
อ่ะเขาปิดไมค์ปั่นอยู่ตอนนี้
กำลังนึกอยู่กูจะพูดอะไรดีวะ
จะปั่นอะไรต่อดี
ไปขวาก็ได้นะแถวพอร์ตวอโต้
เรียบร้อย เงียบไปแล้ว
เฮ้เฮ้
หลับ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้หน่อย ไปนะเฟิร์สขอบคุณน้องเฟิร์สดาว 100 ดวง
พูดอยู่เมื่อกี้จะหลับเร็วขนาดนั้น
หายไปไหนวะ
อืมหายไปเลย
พี่เต้ไปสตูดิโอปะเนี่ยวันที่20 21อ่ะ
ทำไมต้องไปวันที่
เฮ้ย ไป21 21 22พูดผิด
ไม่ใช่ยี่ ไปทำไมอ่ะ
อ่ะไปเล่นที่สตูดิโอดิ
อ๋อคือต้องไปก่อนเหรอไม่อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ เขาให้ไปลอง test
ถ้าต้องไปก็ต้องไปแหละ
ที่เล่นสตูดิโอ
ในระบบอะนะ ไปดิ แล้วมันมีซ้อม official ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน อยากสระผม สระไม่ได้อีก3 วัน พอดวอโต้ไงนะ จะขับให้มา เปลี่ยนรถเถอะ
นี่รถ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาพี่เต้
เบอร์สี่ อายุเท่าไหร่ฮะ อะไรนะ
ขิงขิงดิขิงคำพี่ขิงด้วยว่าขับรถเซียนขนาดไหนเล่นมาแล้วกี่พันเกมนะ
52,723เกม เฮ้ย
โอ้ คนนี้เลยครับ คนเมื่อกี้วิ่ง600กว่าเกม
โอ้มีคน
สองตีอีกแล้วเอ้ยขวา
มาชนขวาก่อนดีกว่าวะพี่
เออ
ปาดขวาก่อนปาดขวาเพื่อหวังผลก่อน
ก็วิวกับใครวะด้านนอกมั้ง
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
พี่เต้ยังอยู่ฝั่งซ้าย
หมด
ไม่ หมด
no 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 หมด
โอเคโอเค
เนี่ยหมดแล้ว
หมด
มีอีกตี้ปะ
ยังไม่
แล้ว
หมด เมื่อกี้ซ้ำอยู่ เหรอ
ไม่
น่าจะหมดแล้วนะ
เหมือนผมเห็นด้านล่างอีกตัวหนึ่งอะ
M24ครับ
Form up on me. Marked an enemy's death crate.
M24
M2 M24
เจสซี่เจสซี่ Yeah, number four, you say เจสซี่
เอสซี่
เย้
เอสซี่
เจสซี่
อืม
นิดหน่อยสปีกไทยนิดหน่อย
ยืนหน่อย อือหือ ส่วนไม่ได้พี่เต้ไปเร็วมีแต่ยูซี่
เติมมันนี่ก่อนเติมเรื่อยก่อนมันยิงใครมันยิงเองเหรอ
ไม่อะไม่ได้ยิงผมอะ
ยิงเขา
โอ้โหกลัวยูซี่ส่วนเนาะ
หลังคาบ้านแล้วมันต้องมีเพื่อนมันอีก
มี ขยับด้วย อ๋อดึงทันด้วย
โอ้
ไม่ชอบเลย
อยู่หลังคาสองคนเลยนะ
อยู่หลังคอน สองคา
ใช่ พวกแฟร์กันนะคะทุกคน100
เห็นเลยกิฟเลเซอร์
เออ คุณเพชรอะ
ครับครับขอบคุณแพทย์
เขาขึ้นอยู่แนวหลังคา
<laughs> นี่คืออะไร
ไป มันไม่มีใครเอารถมาเลยนี่หว่า
เออเดินมาหมดเลยกลับแบบ
อืม
ผมรอหน้าวงเฮ้ย โอ้โหปืนแม่ง โคตรจะเชื่อเลย
เอายิงตัวเดียวกัน อ๋อ ให้น้อยเติมยาอยู่
อืม
I posting in Instagram ครับ
หึ
Posting Instagram
ผมไม่เข้าใจครับ I don't understand
อืม
I follow you IG.
เออ
อ่าโอเค
Is you with word
ฮะ
Same all I spot all.
พักก่อน
I don't understand
เออเดี๋ยว
เออ
อะไรอะไรกันนี่
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
มันพูดอะไรครับเนี่ยชัดกว่าภาษาอังกฤษอีกอะ
อืมเออใช่ที่กว่าประโยชน์ที่จะพูดอีก
อืม
<laughs>
หรือผมโง่อังกฤษวะ ก็คงไม่ รวบจับ
พี่ก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
ผมรวบจับใจความไม่ได้เลยอะ
เนี่ย
เออ เรียบร้อยเหี้ยชัดเดียวเลย
เออ
ดูก็ว่าเรียบร้อยโคตรชัดเลย เนี่ย
เรียบร้อยอะชัดเจนอะ
เอ้ยรถ
คนน่ะ
โอ้โหคนวิ่งกันอยู่
ไปก่อนนะ
ไม่ ทำต้นไม้
หรือตัวเลย
บ้านปะ
หลังไหนบ้านหลังไหน
ไม่ใช่หลังคาไม่มั่นใจ
Marked a location.
มาหมดแล้ว
โอ้
ทำมาแล้ว
เรียบร้อย
เขาทำอะไรกันวะ เฮ้ยไปรถมาทุกคน
ไม่คน
เฮ้ย
สกูตเตอร์
ไม่
จอดบ้านหลังบ้านหลัง บ้าน
ไม่คน
Watch out!
ขึ้นแม่
โอ้โหเลสซอน
ตาดออกแล้ววะ
ตลาดออก
IW
เอ้า
อหย่างวะ
IW IW
โอเค I pay AW.
รถเขา
เขารอแฟนกันไง
อ๋อ
พี่เคยเจอแชมป์เวอร์ลีกอีกทีมไหมครับไม่เคยครับ
เออ
เออ
เออ you live
อืม
มาส่อง you simmer
ฮะ
you live in Facebook
อืม
ไลฟ์ แหละ
Yeah, I'm live.
เออ
I'm live.
ซีเมอร์
เอามาครับวะ
แป๊บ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 ขอปั๊มน้ำก่อน
โอเค
Sorry I talk it โอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเค โอ้ โหคนเหลือน้อยจัง
ในโลบุคคลที่สามเท่าไหร่ครับ300อ่ะ รู้สึกยิงไกลๆไม่ได้เลย เบาได้เบาทีที
เรียบร้อย
<laughs>
เท่ว่ะพี่เต้
โอ้โหสไปเดอร์แมนครับ
เยอะ
สไปเดอร์แมนใช่ไหมซ้ายเต้แอร์ดอกซ้ายซ้าย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เออ good luck Thai people What happening Thailand
เดี๋ยวถามว่าเกิดอะไรขึ้นเบียร์
เดี๋ยวเอ๊ะ อะกิระ
ไม่เพิ่มหมดเลย
อาคิวไทย
No I kill window เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีก็สี่แล้ววะ
โอ้โห
<laughs>
นี่มันคนไม่ช่ำแมปด้วย
ไม่ได้เออไม่ได้เปิดแบบดูเลย Let's go
นอนดึกจังเลยพี่เบียร์ลองพูดคำว่า ถ้ามันเป็นคำไม่ดีผมก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่เดี๋ยวมันเป็นประเด็นปัญหา
อ๋อชัดเจน
ขับลงมาเลยพี่เต้ทิมทิม
อืมทำไมตีสกูตเตอร์วะ
หลัง airdrop ตัวหนึ่ง
หลังไอ้ดอกตัวหนึ่งกระโดดกระโดด
ซ้ายตัวหนึ่ง
อะไรมาไอ
เยงๆอยู่ ไประเบิดมา
อุ้ยอยู่นี่
Enemies ahead!
ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
มาแล้ว เฮ้ เรียบร้อย
อืมเรียบร้อยหมดตี้
No for not try
ปิกาจู
Pikachu.
ปิกาปิกาจู เจอได้ที่บางปะกงกงกง
ผมทำเพราะพี่งงงงงงอะ
Mau killer sih.
โอ้พักเลย
<laughs>
พักเลย
<laughs>
พักเลย
คนละเพลงกันเลย มาล่าสัตว์เฉย
น้ำมันวะ
From มาเลยกูรัก สีฟ้า
ได้ได้มีน้ำมันละโดนมาเลยเติมละ
เอ้ย
เมาคีซาลับ
Yeah, you speak Indo. Betul.
ไก่ต้องมาแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณ
Speak Indo นิดหน่อย
เบียร์เบียร์
No you
สเปกินโด
Sleep.
อลิส
อะไรนะ
ฮะ ฮะ
No no no.
ยิงล้อทีที เปียง
ที่ฉัน
Oh, RQ Indo.
แตก
RQ Indo knock.
คิวเดินเนาะ
ไม่โดนหรอก
อืม
โอ้ย
หัวจะปวด
Halo orang Indo, aku lagi main sama beer11 ini.
ใช่
ฮะ
แมว
No no no. Speak Indo ah, my friend.
อ๋อโอเคโอเค ขวาขวาพี่เต้ ขวาขวาขวาตรงไปตรงไปตรงไปเอ้า <laughs> เห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นปะ
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้วลงโบสถ์อะ
เออ
นี่บ้านเหลืองเออ
ไปเลยพี่
Let's go.
ชนไหม
go go go
ปืนไม่แรง
มาแค่สองตัว
ข้างบนพี่เต้ บ้านนี้ บอดอะ
ตายเลยเหรอ่ะ
ตรงนั้นบอดอะน้ำ
เหมือนบอทเลยอ่ะอืม
อุ้ยอักอัก AW อุ้ย เต้เต็มรถให้หน่อยดิ
ยังไง
น้ำรับด้วยเปลี่ยนไปด้วย
ไปชิมเลยบ้านนู้นเนาะ
Enemies ahead!
ไปด้วย Let's go ระวังบ้านซ้ายนะเหมือนซ้ายมีคนยิง
Enemies ahead!
ขวาวะ
ปารีส
ขวาหลังต้นไม้
Go go go
โอ้ยเฮ้ยบักบัก โห
หมดตี
โมตีสปีกไทยอะสปีกอินโดมาตี
โอ้ย หมดตี
สปีกอินโดมาตีมาตี
มาตีอ๋อ
มาตีมาตี
ได้ได้
เจ็บมากค่ะนัดเดียว โดนโคตรเยอะไม่ยังไม่ตาย ปืนแม่งโคตรแต่ว่า
มาตีมาตี
มาตี
ชนแม่งเลย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ล้อโดตัดล้อโดตัด
โอ้โหยโตเกียวดีฟ
โตเกียวดี
โตเกียวดี
เดี๋ยวดี
โตเกียวดีฟ
อีกตัวเดียว หลังกำแพง
ใช่
หมดมัน
ไปได้
เย้ เอ้ยหลังมาหลังมา หลังมา หลังมา
ลังมา
พี่แม็กพี่แม็กเออ
มาตีมาต
เฮ้ย
ี
บีบตอบตอบ ตอบกินโซดา